โต้เนาะ คุณฝึกเราจะใช้2หัวฉีดนะครับ จะใช้2หัวฉีด นะครับ ในการควบคุมเบาตัวนี้ นะครับ ตอนนี้ทิศทางนะเมื่อมีไฟมีความร้อนเริ่มมีลมนะครับ เกิดจังหวะนั้นเกิดการปั่นป่วนของสภาวะนะครับอุณหภูมิในพื้นที่นะครับ หลักหนึ่งของ LPG คือถ้าเรายังไม่ทำการตรวจสอบวาล์วเราจะไม่ทำให้ไฟดับโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะการรั่วมาแล้วถ้าเห็นไหมครับการเดินนะไม่ได้ก้าวชิดก้าวชิดเหมือนที่เราทำ นะครับฉะนั้นในส่วนของ step ของการเดินการผลักทิศทางบางครั้งการเข้าปะทะตรงๆก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดี หรือบางครั้งการเข้าตรงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเสี่ยงได้ฉะนั้นแล้วคุณเฉียงเข้าได้ไหม คุณเข้าด้านข้างได้ไหม คุณเลือกเข้าในตำแหน่งที่เข้าถึงวาล์วได้ง่าย หรือตำแหน่งที่มันปลอดภัยกับทีมได้หรือเปล่า ตรงนี้จะเกี่ยวข้องกันฉะนั้นแล้วการใช้ม่านน้ำเป็นตัว safe หรือการประสานเพื่อให้ตัวเองนั้นทำงานได้สะดวกนะครับมีผลักมีดันมีเบี่ยงมีเบนมีทิศตามทิศทางได้หมดนะครับ อาจจะเข้าทางไหน นะครับ ภาพที่เห็นคุณจะเห็นว่า ส่วนของทีมคุณแบ่งหน้าที่ทำงานได้เลยวิ่งเคลียร์สายวิ่งจากสายแล้วเข้าทีมนะครับ แล้วก็ผลักไฟดันไฟนะเล่นหัวฉีดได้ควบคุมวาล์วปิดเปิดได้เมื่อคุณมองเห็นหรือตำแหน่งของคุณมันพร้อม โดยเฉพาะการอาศัยม่านน้ำนี่ผลักดันเปลวไฟให้ห่างจากตำแหน่งของวาล์วคุณก็สามารถบริหารจัดการในการควบคุมการรั่วไหลก็คือปิดวาล์วได้แล้วนะครับ นี่คือส่วนที่มันเกี่ยวข้องแล้วคุณเข้าได้เร็วนะครับ ตรงตำแหน่งนะบริหารความเสี่ยงตำแหน่งที่คุณเข้าไม่ปะทะตรงๆนะเฉียงเข้าเบี่ยงเข้ามีทิศทางให้เลือก ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณเอามาประเมินแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำเพื่อให้ทีมคุณนั้นมีความปลอดภัยแล้วก็หยุดการรั่วไหลให้รวดเร็วที่สุด สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องหมดนะครับ การเก็บการดึงการดูดไฟ นะครับใช่คุณโจ เป็นการเล่นไฟได้หมดเลยนะครับ การวนการเล่นการผลักการดันการดูด การเบนเปลวไฟนะครับหัวฉีดมันอยู่ในมือมันทำอะไรได้เยอะมากนะครับฉะนั้นท่านกล้าท่านลองนะครับ ในการบริหารจัดการตรงนี้ไหมนะครับฉะนั้นคุณต้องมีความเชื่อมั่นมั่นใจว่าม่านน้ำของผมที่ประสานกันออกไปเนี่ยมันมีความพร้อมนะครับ มันสามารถ บล็อกนะครับ pressure แรงดันไฟเจ็ตจาก LPG ที่รั่วนี้ได้ก็ทำ นะครับ ในส่วนของทีม นะครับ เมื่อทุกอย่างจบลงเขาก็สามารถประสานทีมกลับมาตำแหน่งจากจุดเริ่มต้นที่สตาร์ทไปได้ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมา ม่านน้ำที่กว้างก็เริ่มแคบลง แล้วก็หยุดเพื่อที่จะทำการฉีดหัวฉีดหรือฉีดน้ำลงในตำแหน่งที่ต่ำหรือในระดับพื้นเพื่อที่จะ สลายหรือฉีดให้เกิดความชื้นนะครับ ป้องกันการจุตินะครับกับ LPG ที่มันหนักกว่าอากาศนะครับ ในพื้นที่ข้างล่าง นะครับจนมีความมั่นใจก็ ยุตินะครับ อาจจะจบลงถ้าเป็นเหตุการณ์จริงก็อาจจะจบด้วย gas meter วัดค่าปริมาณของ LEL UEL ของ LPG นะครับว่ามันยังมียังหลงเหลืออยู่หรือเปล่าก็ต้องบริหารนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ในการจุติเป็นครั้งต่อไปเอ้า